ครับผมสำหรับ วันที่ 15 สิงหาคมนี้ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นเรียกว่าครบรอบ 1 ปีของ ชาวเมืองคนมีปีกนะครับ ก็ 1 ปีผ่านไปแล้ว เรามีอะไรหลายอย่างที่ ผูกพันกันมานะครับ ตลอดระยะเวลา 1 ปี ก็ถือครั้งที่ 2 ของทีแล้วก็น้องนุ๊กนิกด้วย ก็อยากจะให้พี่ๆชาวเมืองทุกคน มาร่วมรำลึกความหลังตลอดช่วงระยะเวลา 1 ปีครั้งหนึ่งว่าเรามี ความผูกพันกันมายังไงนะครับ และที่เชียร์พี่ทีแล้วก็น้องนุ๊กนิกด้วย ก็อยากจะให้มาร่วมแชร์ความรู้สึกความทรงจำนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะให้ เป็นการเล่าว่าตลอด1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านอะไรกันมาบ้าง แล้วต่อไปเราจะก้าวเดินต่อไปยังไง แต่ไม่ว่าใครจะมีหนทางยังไงก็ตาม เราก็ยังมารวมกันได้ ก็อยากจะให้มาแชร์ ความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับ ทั้งผมเองทั้งน้องนุ๊กนิกแล้วก็พี่ๆชาวเมืองทุกคนด้วยนะครับ ก็ถือว่า ต้องดีกว่าครั้งก่อนแน่นอนนะฮะทีเต็มที่แน่นอนก็อยากจะให้มา รับรองว่าต้องเป็น ประทับใจอีกครั้งหนึ่งแน่นอน ทีเต็มที่ครับผมแล้วก็น้องด้วย แล้วเจอกันวันที่ 15 นี้ครับรับรองว่า สุดยอด ครับ